สุดยื้อคู่รักดังประกาศเลิกฟ้าผ่า ปิดฉากรัก 8 ปี จากนี้เหลือแค่เพื่อน เป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีแฟนคลับและชาวเน็ตต่างรู้จักเธอเป็นอย่างดีในโลกออนไลน์สำหรับบาร์ตี้ ฐิติกร นอกจากนี้เธอยังเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ที่คอยทำคอนเทนต์ออกมาให้ติดตามกันบ่อยๆ ซึ่งบ่อยครั้งก็มีดราม่าโดนวิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่ล่าสุดบาร์ตี้ทำแฟนๆช็อกไม่น้อยเมื่อเจ้าตัวออกมาประกาศลดสถานะกับแฟนหนุ่ม ปิดฉากรัก 8 ปีจากนี้ให้เหลือเพียงแค่เพื่อนกัน โดยบาร์ตี้ระบุว่า #จบสถานะ บางที 8 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตร่วมกัน จนมันมาถึงทางที่เราสองคนต้องต่างใช้ชีวิต หากเราเกิดมาคู่กันจริง สักวันเราจะกลับมาเจอกัน ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะ จบกันด้วยดี รักเสมอ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน ยิ่งอยู่ด้วยกัน มันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง หากเราห่างๆกัน มันอาจจะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีกว่าเดิมในอนาคต ขอบคุณ 8 ปีนะ ท่ามกลางแฟนคลับที่แห่ส่งกำลังใจอย่างมากมาย